สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม KONGTAB KUNG เช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง10อันดับนะครับ map ที่สยองขวัญที่สุดใน Roblox นั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มอันดับที่1นะครับ ผมก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ Screen Red ด้วยนะครับ ที่ให้เราเอาข้อมูลของเขาทั้ง 10 อันดับเนี่ยมาลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เว็บอ้างอิงนะครับ ไว้ใต้คลิปกับใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงไปดูอันดับที่ 1 กันเลย SCP 3008 สำหรับ map นี้นะครับ SCP 3008 นะครับ ก็จะเป็น map ที่ให้เรานะครับ อยู่ในห้างอีเกียขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี SCP ของพนักงานอีเกียนะครับ เต็มไปหมดเลยนะทั้งห้างนะครับ ก็จะเป็นพนักงานนะครับ ถ้าสมมติว่ามันจะมีตอนกลางคืนกับตอนกลางวันใช่ไหมถ้าไฟตอนกลางวันยังเปิดอยู่ก็ให้รีบเอาของนะครับ ที่ตั้งอยู่ในอีเกียเนี่ยหยิบไปสร้างบ้านนะครับ เพื่อป้องกันจากพนักงานอีเกียที่เป็น SCP นะครับ ถ้าตกดึกแล้วมันก็จะมาเข้าหาเราเนาะเหมือนเกมพืชประทัดซอมบี้เลยนะครับ แต่นี่อยู่ในรูปลักษณะของ SCP นั่นเองนะครับ อันดับที่ 9 Survival the Killer ก็นี่นะครับก็จะเป็น map ที่มีฆาตกรนะครับกับผู้เอาชีวิตรอดนะครับไม่หนีกันนะครับเหมือนเป็นเล่นวิ่งไล่จับนั่นแหละ แต่ว่าฆาตกรนะครับมีหน้าที่ฆ่านะครับกับผู้เอาชีวิตรอดเนี่ยมีหน้าที่ทำภารกิจให้ครบ เพื่อออกจากเขตล่าของฆาตกรนั่นเองนะครับ map นี้ก็ผมก็เคยเล่นนะครับก็สนุกดีนะ แล้วก็ค่อนข้างเล่นบ่อยด้วยนะครับเพราะว่า map มันเข้าใจง่ายดีนะ เล่นมันดี อันดับที่ 8 Casual Board Game เกมนี้นะครับผมก็ไม่เคยเล่นเนาะแต่คงจะคล้ายๆผีถ้วยแก้วบ้านเรานะครับให้เราถามคำถามนะครับ แล้วก็วนกระดานไปเรื่อยๆนะครับ เล่นแบบนี้กับเพื่อนเนาะก็ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ เหมือนจะให้เราแบบตอบคำถามให้ถูกเพื่อเอาชีวิตรอดจากผีอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ อันดับที่ 7 Bacon ก็จะเป็นเหมือนอันดับที่เท่าไหร่นะ จะเป็นเหมือนอันดับที่ 9 เลยนะครับ ก็จะเป็นให้เราหนีฆาตกรโรคจิตนะครับ ก็แต่ว่าข้าจะเปลี่ยนฆาตกรจากอะไรต่างๆเนี่ยให้เป็นฆาตกรเบคอนแทนนะครับ แล้วก็ทำภารกิจออกไปจากเขตล่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับแมตช์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ อันดับที่ 6 Piggy นะครับ ก็อันดับนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆอันดับที่9แล้วครับ กับอันดับที่ 7 เมื่อกี้นี้เลยเนาะ ก็จะให้เราหนีฆาตกรนะครับโรคจิตนะครับ แต่จะเปลี่ยนฆาตกรเป็นหมูนะครับ แล้วก็ภารกิจเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันไปแต่ละ chapter นะครับ จะยากขึ้นยากขึ้นนะครับ ก็ด่านค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเกมที่โด่งดังมากเลยสำหรับเกมนี้นะ ผมก็เล่นบ่อยเลยทีเดียวนะ เกมนี้สนุกมากนะครับ ลองไปหาเล่นดูนะครับ อันดับที่ 5 Floppy Playtime นะครับ ก็จะเป็นเกม fan-made นะครับ หรือว่า จะเรียกยังไงดีก็คือคล้ายๆเกม Poppy Playtime เลยนะครับ ในคอมแบบใน Steam ที่เราต้องซื้อเอาเนาะแต่นี่คือเล่นฟรีนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ไม่มีงบเล่นนะครับ หรือใครอยากลองเล่นในแบบใน Roblox นะ หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็ลองมาเล่นแบบนี้ได้นะครับ เป็นแบบที่เล่นฟรีด้วยเนาะ อันดับที่ 4 Feel the Factory นะครับ ก็ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าอันดับที่ 4 เนี่ยค่อนข้างอ่านยากเลยเนาะ ก็จะเป็น map ให้เราหนีจากฆาตกรค้อนนะครับ ก็ map นี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ คือไม่รู้จักเลยเนาะ เหมือนจะให้เราหนีจากฆาตกรค้อนนะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูสักนิดสักหน่อยละกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่สามารถอธิบายอะไรให้มากความได้นะ เพราะผมไม่รู้จักเกมนี้เลยนะ อันดับที่ 3 นะครับ The Mimic นะครับ ก็จะเป็นอันดับที่เขาเรียกว่าเป็น map ที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับ ก็ผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะ ถึงจะรู้จักนะ แต่ก็ไม่เคยเล่นคืออยากเล่นนะ แต่ว่าเรียกว่าอะไรมันน่ากลัวเกินจนผมกลัวนะครับ ไม่กล้าเล่นนะ ก็จะเป็น map นะครับที่มีหลายๆ chapter นะครับ ก็ให้เราผ่าน chapter ด้วยการไขปริศนาอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้เราผ่าน chapter นั้นไปได้นะครับ แล้วก็ผีค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับ ผมเคยดูคลิปเขาอยู่นะ ก็สามารถใครที่ไม่กล้าเล่นก็ไปดูคลิปกับผมได้นะ ถ้าว่างๆผมอาจจะ ถ้าผมมีโอกาสกล้าเล่นนะผมอาจจะมาลงในช่องให้ดูนะครับ อันดับที่ 2 Alone in the Dark House ไอ map นี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ แต่เหมือนจะเป็น map ที่ได้ Block Award ด้วยนะครับ เป็น map ที่ได้รางวัลเนาะ ก็จะเป็น map แนวที่ให้เรานะครับ เอาตัวรอดจากผีในบ้านนะครับ คือเราจะอยู่คนเดียวเนาะ หรืออาจจะอยู่กับเพื่อนสักหนึ่งคนอะไรเงี้ย แล้วก็ให้เรานะครับ เอาตัวรอดนะครับ ไขปริศนาเพื่อออกจากบ้านปริศนานี่นะ เป็นบ้านที่เหมือนจะมีผีอยู่เนาะ เป็นบ้านเรียกว่าอะไร เป็นบ้านที่เราต้องไขปริศนาเพื่อออกไปให้ได้เหมือนเราอยู่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีผีออกตามล่าเราอะไรประมาณนี้นะ อันดับที่1นะครับ Dev Woken นะครับ ก็อันดับนี้นะครับ คือเป็น map ที่เรียกว่าอะไร เป็น map นานแล้วนะ ประมาณ 2 ปีได้แล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ผมอัดคลิปเนี่ย แต่ว่าเป็น map ที่สนุกเลยเนาะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมาอยู่อันดับที่ 1 ได้ยังไงนะครับ map นี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายเนาะ แล้วก็ map นี้นะครับต้องเสีย400 Robux ในการเล่นเลยเนาะ แต่ไม่รู้ตอนนี้เขาลดมาหรือยังนะ ก็จะเป็น map แนว เก็บเวลนะครับ เอาชีวิตรอดเก็บเวลนะครับ แล้วก็ไป PVP กับคนอื่นนะครับ เก็บของอะไรเงี้ย แต่ก็จะเป็น map เรียกว่าอะไร map ที่แปลกใหม่เนาะ กราฟิกค่อนข้างสวยเลย แล้วก็จะเป็น map เอาแบบเก็บเวล แต่ว่าเป็น map เก็บเวลแนวน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับ ก็สำหรับใครอยากลองเล่นเนี่ย ก็ต้องเสีย 400 Robux กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครอยากลองเล่นก็สามารถไปหาเล่นได้นะครับ ก็สำหรับนะครับ10อันดับเกมสยองขวัญในวันนี้นะครับ ก็ลาไปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ขอชี้แจงอย่างหนึ่งนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยเนาะ เพราะว่า10อันดับครั้งนี้คือผมไม่ถนัดกับการมาพูดเรื่อง map สยองขวัญเลยนะครับ คือไม่ถูกกับ map พวกนี้นะครับ map พวกสยองขวัญไม่ค่อยถูกเนาะ ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับ เพราะผมก็ต้องไปหาความรู้จากการดูคลิปคนอื่นแล้วเนาะ เพราะว่าไม่กล้าเล่นนะครับ ก็สำหรับคลิปที่ขึ้นเนี่ยก็ขอบคุณ ช่องทุกช่องด้วยนะครับ ที่ให้ผมยืมคลิปมาประกอบคลิปเนาะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย